โตโยต้าไฮลักซ์ตัวแรงอัปเกรด GR ยอดขายเกินคาดเจนใหม่ไฮบริด 2.4 ลิตร 326 ม้า Tacoma ประจำการ Hilux GR 2026 เทียบเท่าความหรูหราความสปอร์ตของกระบะ Tacoma ที่ขายยังฝั่งอเมริกา รวมไปถึงการอัปเกรดชุดแต่งภายในให้มีความสปอร์ตหรูหรารับแรงกระแทกด้วยเบาะ พร้อมภายในที่ถูกตกแต่งให้มีความสปอร์ตหรูหรามากขึ้นกว่าโฉมปัจจุบัน แม้ว่าจะลากขายมายาว ตั้งแต่ปี 2015 ของการเปิดตัวกระบะ Hilux Revo และจนถึงปัจจุบันยอดขายยอดจำหน่ายก็ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบ แม้ว่าจะมีการ minor change มา กระแสนิยมของ Hilux GR ถือว่าเป็นที่ยอมรับทั้งที่ไทยและที่ออสเตรเลีย ล่าสุดมีข่าวว่ารุ่นใหม่จะมาพร้อมกับ Hilux เจนใหม่อย่าง Travo แต่ดีไซน์ยังจะคงแบบไว้กับ Hilux GR ในโฉมปัจจุบันก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาให้เหมือนกับ Hilux Generation ใหม่ที่จะใกล้จะเปิดตัวในช่วงปี 2025 นี้ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับวันนี้มาอัปเดตกระบะยอดนิยมทั่วโลกอย่าง Toyota Hilux นะแม้ว่าจะเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2015 นะก็ยังมียอดจำหน่ายยอดขายที่ดีทั้งที่ไทยก็เบียดกับ Isuzu D-Max ที่อินโดนีเซียก็เบียดกับทาง Mitsubishi Triton รวมไปถึงตลาดออสเตรเลียก็เบียดกับ Ford Ranger ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ Hilux รุ่นใหม่ที่กำลังจะมา เพราะว่ากระแสตอบรับยังดีต่อเนื่องแม้ว่าอยู่ในช่วงปลายโมเดล ก็ยังทำยอดขายได้ดี แต่อีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองนั่นก็คือ GR กระบะที่ต่อยอดมาจาก Hilux จะได้รับการออกแบบให้มีความคล้ายคลึงกับ Hilux เจนใหม่ ไฟหน้า LED ทรงเพรียว พร้อมกับกระจังหน้า สไตล์ดุดัน กันชน เสริมด้วยแผ่นรองกันกระแทกด้านล่าง ซุ้มล้อจะมีการตกแต่งให้มีความดุดัน พร้อมกับชุดแต่งรอบคัน ความสูงเพิ่มจากรุ่นปกติสำหรับการลุยในทางวิบากมากขึ้นกว่าเดิม ภายในคาดจะมีเบาะนั่งสปอร์ตขึ้น และอาจยืมเบาะจากรุ่น Tacoma TRD Pro มาใช้เพื่อรับรองแรงกระแทก ในส่วนของเทคโนโลยีจัดเต็มหน้าจอขนาด 12.3 นิ้ว รับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย รวมไปถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยขับขี่ Toyota Safety Sensor ในส่วนของขุมพลังแรงขึ้นแต่อาจจะไม่ถึงกับแรงเท่ากับ Raptor Hilux GR Sport 2026 ยังจะใช้เครื่องยนต์ 2.8 ลิตร 224 แรงม้า อีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนั่นก็คือการนำเครื่องยนต์ไฮบริดของ Tacoma 2.4 iForce Max 326 แรงม้า มาใช้แม้ว่าจะยังไม่ถึงขั้น Raptor เกือบ 400 แรงม้า แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญสำหรับ Toyota ถ้าหากว่าตัดสินใจนำเครื่องยนต์จาก Tacoma มาใส่ใน Hilux GR Sport ปี 2026 นี้ คู่แข่งและการทำตลาด Toyota วาง GR Sport ไว้เป็นคู่แข่งของ Ineos Grenadier Kia Talisman Isuzu D-Max Blade Nissan Navara Warrior และ Jeep Gladiator Mojave และยังมีคู่แข่งสำคัญอย่าง Ford Raptor ที่มีขุมพลังให้เลือกอย่างมากมาย เครื่องยนต์ V6 ถ้าหากว่า Toyota นำเครื่องยนต์ V6 เข้ามาทำตลาด ก็จะสามารถต่อกรกับ Ford Ranger ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอการเปิดตัวของกระบะ Hilux เจนใหม่ก่อนว่า ดีไซน์รูปร่างหน้าตาจะออกมาทรงไหนส่วน GR น่าจะมีการถอดแบบมาจาก Hilux และมีการปรับเปลี่ยนให้ดูดุดัน สปอร์ตหรูหราด้วยชุดแต่งออฟโรดมาดูกันว่าปี 2026 นี้การมาของกระบะ Hilux จะสามารถทำให้ตลาดวงการยานยนต์กระบะสั่นสะเทือนมากน้อยแค่ไหน แฟนๆรอติดตามสำหรับ Hilux GR กระบะสมรรถนะสูงจากโตโยต้าและสิ่งที่ต้องจับตามองเป็นอย่างมากนั่นก็คือแพลตฟอร์มหรือว่าพื้นฐาน TNGA-F Hilux GR จะสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มนี้ได้หรือไม่ หรือจะเป็นการขยับในส่วนของแพลตฟอร์ม IMV แล้วก็มาปรับจูนในส่วนของช่วงล่างทำช่วงล่างใหม่มาดูกันว่าสาวกโตโยต้าจะได้แพลตฟอร์ม TNGA-F นำมาจำหน่ายในไทยหรือไม่ปี 2026 นี้มีคำตอบแน่นอนครับผม